เปลี่ยนบรรยากาศมา ลงสวนฝรั่งกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวดูที่ว่ามีลูกแก่บ้างไหม ถ้าลูกแก่สังเกต ถุงมือก็จะฟิตๆนะครับ เพราะมันขยายใหญ่นะ ส่วนใหญ่แม่ผมจะเป็นคนตัดไปขายนะครับ เดี๋ยวมาดูถุงนี้ว่าได้ยังนะ นี่นี่นี่ มันมีปิ้นๆอยู่สองถุงนะ นี่ครับ ไม่ค่อยได้ลงมาหลายวันแล้วมัวแต่ไปนา ว้าบ ชวบ อืม เนี่ยครับกำลังเลยลูกเนี้ย นี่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 นะสวยไหม น่าจะอีกสองสามวันนะครับผมผมตั้งใจจะให้ผิวมันย่นกว่านี้แล้วไปขายนะมันจะได้รสชาติฝรั่งครับแล้วกลิ่นมันจะออก ถ้าเราตัดขายเลยมันก็จะมีแต่ความกรอบ นะครับผม มันไม่มีกลิ่นเหมือนก็เหมือนเรากินอะไรที่มันซุยๆเฉยๆนะ ไว้อีกนิดนึงครับรออีกนิดนึงเราตัดของที่มันแก่ๆไปขายดีกว่าครับผมดีกว่า ตัดเพื่อจะเอาน้ำหนักนะส่วนใหญ่ผมจะ ตัดเอารสชาติเอากลิ่นด้วยนะครับ ไม่ได้เน้นว่าเออจะต้องเอาหนักอย่างเดียวนะถ้าผมจะตัดเอาหนักๆผมก็ปล่อย เขียวๆแล้วก็ไปขายก็ได้ครับผมหนักแน่นอนนะ แต่นี่เราต้องการให้มันให้มันเนื้อมันดีนะครับแล้วก็มีกลิ่นนะเราก็ต้องปล่อยให้อีกสักนิดนึงใจเย็นๆครับผม